กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวสีลัดหมู่สุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวสีลัดคือเก่า ก็มี FC เนาะหลายๆคนที่เพิ่นทักเข้ามาทางแชทของบ่าวสีลัดก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่เห็นลงคลิปเนาะ หรือว่าอย่าถ่ายคลิปแล้วบ่ ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย ซึ่งบ่าวสีลัดก็คือช่วงนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวทุกคนเนาะ บ่าวสีลัดก็คาเกี่ยวข้าวนั่นแหละ ก็บ่ได้ออกไปไส ก็คือเหมาฟ้าวเกี่ยวข้าวให้มันแล้วนั่นแหละ ก็เลยมื้อนี้แบบว่าว่างเนาะ หรือว่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วทุกคนเนาะ ก็ได้ญาดเวลามามื้อนี้ก็ได้ ก็ซื้อมาถ่ายคลิปสาวโสดคือเก่า แล้วก็เป็นสาวโสดรุ่นใหญ่เนาะทุกคน มื้อนี้ก็ได้ ก็บ่ฮู้ว่า FC เนาะหลายๆคนนี่ยังจะจำสาวโสดคนนี้ได้หรือบ่ เพราะว่าบ่าวสีลัดนี่ก็เคยมาถ่ายคลิปไปแล้วแหละ เดี๋ยวเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องกับ FC หมดสุผู้สุคนเนาะ เข้าไปโอ้ลมแล้วก็ติดตามกับสาวโสดคนนี้กันเลยทุกคน
โอ้ยสบายดีเด้
สบายด
โดยสบายีด
อเนาะ
ี
มาอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเดิมเนาะ
โอ้
เพิ่มเติมคือมาหาอยู่ในนี่ก็
ย ต้องบ่ได้ได้สิเมื่อ
เนาะ
ต้องบ่ได้ได้สิมีนะหมู่คือมีคือบ้านคือเมืองเพิ่นน่ะมันจบซะเนาะ
ยังบ่มีบ่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยยังได้ยังหาบ่เห็นบ่แม่นยังบ่ได้เกิดบ่จัก
ว่า
ยังอยู่ในช่วงแบบว่า
อืม
ค้นหาอยู่เด้ซะ
ยังอยู่ในช่วงแบบว่า
บ่มีได้บ่สักคนหนึ่งสองคนแชตเข้ามาอบรมจีบนี่นะ
หา ก็มีอยู่ผู้คุยน่ะแต่ผู้อยากได้เห็นลูกเห็นเมียน่ะติบ่มีเนาะ
มันบ่มีตัว
แต่ผู้เฮ็ด
มัน
นั้นแม่นบ่
ผัวนี่เนาะลำบากอะลีเนาะ
นั่นแหละ
เออ
อยากได้เฮ็ดผัวน่ะติมันลำบาก
เออ
เออบ่ฮู้บ่ฤดูนี่น่ะฤดูหนาวทั้งกายหนาวทั้งใจเออ
<laughs> ฤดูหนาวเนาะ แม่นแม่น
ฤดูหนาวละได้ ถ้าฤดูร้อนน่ะบ่ได้อยากได้กับฤดูหนาวน่ะใครแน่พอได้นอนกอด
อยากได้ผมกาคนเลย
เอออยากได้ผมกาคนได้
โอ้ <laughs> ผมกาคน
เออ
โตโหเป็นตัวถึกใจแต่ก็ผมกาเฮ้ย ผมกาคนมาสั่นเนาะ
ผมกาคนเพิ่นอยากได้ช่วงนี้ก็หน้าหนาวเนาะทุกคนเนาะ
อืม อืม
แม่น
ผู้ใดที่จะสมัครมาเป็น ผมกาคนให้นักเรียนละน้อยเนาะทุกคนด่วนๆช่วงนี้หนาวแล้ว
หนาวหนาวหนาวแล้วหนาวแล้วด่วนด่วน อยู่ไสแจได้ก็รีบมา
<laughs>
โอ้ยเนาะ
คือแบบว่าพร้อมที่จะมีอีหลีแม่นบ่
แม่น ผู้ใดแหละจริงใจมีอยู่บ่คนจริงใจในโลกนี้นะ
มันก็มีอยู่เนาะแต่ว่ามันสิพ้อกันไวหรือช้าเท่านั้นแหละ
โอ้
ก็คือไอ้เว้าแล้วมันคือทันเกิดก็มีแบบนี้นะ
มันบ่แม่นทันได้เกิดบ่ซะ
<laughs>
เออ
เนาะ
โดย
อืม
โดนเติบเนาะ
สิบ่เอา 70ลงมาบ่สาบาทนี่ฮะวะแต่กี้ยังว่า
คือสิมาดนแท้ติ
แต่กี้ยังว่า40ขึ้นไปเนาะ
โดย
อืม
40ขึ้นไปบาทนี่เนี่ยน่ะ105ลงมาบ่จัก <laughs> เอา70ยังหาบ่เจอเนาะเอา100แล้วลงมาบาทนี้
เอาแบบบ่จำกัดอายุเลยซะเนาะ
เอาบ่จำกัดอายุซะว่าสิ
อืม แบบว่าผู้ใดคิดว่าอยากมีครอบครัวเนาะ
แม่น
เข้ามาหากันมาสร้างมาสานำกันได้
ก็คือทางเอื้อน้าน้อยแหละเนาะ
อืม
เออผู้ทางเพิ่นก็พร้อมเสมอว่าซั่นซะ
มาแต่ไทยได้จักมื้อแล้วเอื้อย
<chuckles>
อาทิตย์กว่าแล้วได้นี่
อื
นี่แหละข่อยมาฮอดวันเสาร์ได้มื้อนี้
ม
มา
ก็วันจันทร์ละอาทิตย์หนึ่งสองมื้อละ
มาได้มาอยู่เลยบ่หรือว่า
บ่ ข่อยมาเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์บัตรข่อยเบิด
มา
อืม
ไปคือเก่าแล้วแม่
ต่อบัตร
มาเปลี่ยนเล่มใหม่พาสปอร์ตเล่ม
อืม
เออโป๊ไปดุจนเปลี่ยนจนหูจนเบิดเนาะ
ใหม่ เอาไปตั้งแต่ยังบ่ได้เลิกกันกับผัวได้
อืมเออคนไปหั้นนะ
แม่นตอนไปนะยังบ่ได้เลิกกันกับผัวแต่เลิกกันก็7-8
โอ้
ปีแล้วเด้
โดยๆก็เลยเบิดซะเนาะ
หมดแล้ว
โอ
ไปเฮ็ด้งานบ่
โอ้ย ข่อยไปนะบ่ได้ไปเฮ็ดงานดอกไปอยู่
ไปหาสะเงิน <laughs> จ้างถามเนาะโอ้ยชาวเลยว่าสิลัดเนาะ
เออไปหาใส่เงินวะ
อ๋อ
เออ
<laughs> ไปหาขอ
ยัน ว่าไปเที่ยวไปหยังหั้นนะ
นี่บ่ บ่ไปหาขอส่วนบุญ
กันจะไปหาเที่ยว
ยันว่าไปอยู่นำสู่นำแฟน
อ้าว
มึงแน่นะ
โอ
เด้
คันเว้าไปหาเงินก็ต้องได้เงินมาแม่นบ่อันนี้ไปแล้วบ่ได้เงินมาไปหาขอส่วนบุญ
้ <laughs>
ไปเที่ยวเนาะ
ไปเปิดหูเปิดตาไปหาเบิ่งว่าประเทศไทยมันเป็นแนวใดน่าอยู่
อืม อืม
น่าอยู่บ่หรือว่าเป็นแนวใดหั้นนะ
โอ
ไป
ไปหากูหาคิงมาก็บ่เจอ
้
ไปไทยเรื่อยมานี่ก็บ่มีบ่ผู้บ่าวทางฝั่งไทยสิมาแซวมาหยังหั้นนะ
โอ้ยเนาะคนมันเฮ็ดงานไผสิมาแซว
เนาะเอาเฮ็ดงานก็ลูกของลูกค้าหั้นแหละ
บ่
ยันว่า
อยู่แต่ในบ้านเนาะ
เฮ็ดงานบ้านบ่
แม่น
อ๋อ
อยู่แต่ในบ้านไผสิมาเจอ
ว่าเพิ่นจังบ่เจอหั้นแหล้วซะเนาะ
ยิ้มใส่แต่เฒ่าแก่แล้ว <laughs> เวลาเขาใส่เวียก
<laughs>
เอา
ใส่หลายก็หน้าบูดที่ใส่ตายยังหลายกระเดียกกระดอเมื่อยเด้
ยิ้มใช่ดอกทิมยิ้มใช่อันเฒ่าแก่หลายปัจจุบันสิเป็นอันได้เจ้เป็นเจ้อีกแล้วเนาะบ่ได้เป็นอันคนงานจักหน่อยฮะ
อืม อืม
แม่นบ่เลยบ่ได้เป็นคนลูกน้องยิ้มหลายเด้
ยิ้ม อืม
ถูกใจเฒ่าแก่ <laughs>
ยิ้มใส่แต่เฒ่าแก่แล้วบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
โดย
ใส่ตายยังเวียกหลายกระดอเมื่อยได้
ใช้เวียกหลายบ่ เห็นดุแฮ่งใช้บ่
อืมเห็นเฮ็ดได้ทุกอย่างบัดแฮ่งใช้ว่าโย่เมื่อยทั้งมวลได้ว่ะ
อืม อืม
อืม
เงินเดือนดีอยู่ติอยู่นำลาว
โอ้ยก็พอแต่ได้กินหำเอ้ย
อืม
อืม โดยโดย เปิดใจรอบสอง
บ่ได้เงินได้คำเอ้อนะเปิดแล้วเปิดอีกโอ้ยคันยังบ่เกิดแล้วเฮ็ดแต่อย่าเด้อ
รอบนี้มีแล้วบ่รอบนี้นะ มีคนเข้ามาต้มไหม
บ่ เห็นคนทักมาอยู่สองคน แต่ว่า
อืม
ขอดูรูปหน่อยเบิ่งรูปแหน่อยู่โยจะเบิ่งไปจังในโทรศัพท์น่ะบ่เห็นบ่เนาะ
เพิ่นเบิ่งรูปคนงามด้วยซะเอื้อย
เออ
ก็
ส่งให้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่
ส่งให้เบิ่ง บ่อยากได้รูปนี้อยากได้รูปอื่นอยากได้รูปหยังจะให้ใส่หยังถ่ายไปเบิ่ง
เอาเด้อวันนี้ทะแม่งทะแม่งแล้วบัดนี้
ผู้บ่าวคือว่าอยากได้หลายรูปอีหลีเนาะ
เออ
เนาะ
โอ้ยเมื่อยเด้
รูปนั่นก็บ่เอารูปนี้ก็บ่เอาบ่เอาตายยาได้อข้อยว่าบ่
ทะแม่งเด้อผู้บ่าวนี่
เออ
ได้สอได้อ
ผู้บ่าวไทยบ่
แม่น
โอ้
เราคือบ่อยากได้เบิ่งอีจังเนาะ
เบิ่งแต่รูปไปหยังรูป
จักเขาอยากเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้ฮะ
มาเบิ่งตัวจริงแล้วเนาะ
เออ
หน้าตาก็คือว่าเห็น
ข้อยว่าอยากเบิ่งส่วนใดของข้อยคือว่าใหญ่เบิดทุกส่วน
อือเจอคนจริงแล้ว
คือว่า
บ
บัดนี้
เออ่
คันว่าน้อยข้อยก็บ่ติดอก <laughs> ถ่ายรูปไปให้เบิ่งแล้วอันนั้นก็อยากเบิ่งอันนี้ก็อยากเบิ่งจักอยากเบิ่งหยังขอดูรูปหน่อยไปส่งรูปไปให้เบิ่งผัดไม่ใช่รูปตัวนี้ว่ะ
อืม
อ้าวอยากเบิ่งหยังว่ะ
นึกเบิ่งหยังบัดนี้
ตอนเขามาอัดคลิปเจ้าบ่เห็นบ่ว่าใหญ่เบิดว่ะ <laughs>
เนาะโอ
เออ้
ยผู้บ่าวก็จังเหมือนเป็นชาติ
เออ ส่วนใดแน่น้อยเนี่ยเจ้าบ่ได้ตีตาเบิ่งบ่ตอนเขามาอัดคลิป
เอาแบบว่าผู้บ่าวจุกเลยนะเนาะ
หนัก
เออ
เอ้ย
เออ
เอาแบบตรงๆเลยนะเนาะ
เออเอาก็ไปพบลาวเลยเนาะ
คน
เอาบ่ตรงๆนี่ได้
จะมาแบบนี้เนาะ
เออ
นั่งถ่ายคลิปอันโตเป็นๆน่ะฉกงกอยู่ก็ยังอยากเบิ่งเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้ค่ะเออขอดูรูปหน่อยส่งรูปว่าไม่ใช่รูปอันนี้ว่ารูปหยังว่าคือว่าส่วนใดก็ใหญ่เบิดนะว่ะ
จะมาแบบนี้เด้
<laughs> อันนี้ข้อยเว้าบ่อนมันสุดแล้วได้
FC FC นี่ก็เนาะต้องเอาให้ทัน
อืม
เออ
เขาเนาะ
นั่นแหละ
คันบ่ทันบ่แฮ่งได้ดื่มได้เขา
ถ้า
แม่น
แน่
บ่ได้ทันผัดแฮ่งขอดูรูปหน่อยไม่ใช่
อือ
แม่น
อืม
รูปอันนี้ว่ารูปมันได้ว่ะ
เขาเจ้าก็สิเว้าบ่เลิกเด้
นั่นแหละ
เออก็สิเว้าสิถามแต่แนวไร้สาระหั้นแหละเออเฮาบัดเฮาบ่มักผัดคันแข้วซะเนาะ
โอ้ย
เออ
ว่ามันจบๆไปเลยเนาะ
ผัด เนาะตื่นเช้ามาเราต้องไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยเอื้อยเนาะมาผัดบ่จักเกี่ยวข้าวบ่จักคนข้าวมาผัดเมื่อยบ่จักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกบ่จักงมนู่นงมนี่
อืม
ยังสิมาแชตนำโทรศัพท์โทรศัพท์เครื่องเดียวญาติกัน
ง่ายกับลูก
แม่นบักน้อยนั่นเด้
อืมยังบ่ได้ใหม่อยู่บ่
ให้ใหม่แล้ว
อืม
บ่แนวอันนั้นเนาะ เล่นเกมเล่นบ่ได้ก็ทุบทิ่ม
<laughs>
ทุบทิ่มแล้วก็เอาไปแปลงไปแปลงแล้วก็มาแล้วก็ขายบัดนี้
โอ้เพิ่นขายเองเพิ่นบ่
เออขายให้เวียด 300,000เวียดบ่เอาติ
โอ้ช่างว่า ซื้อ ซื้อเท่าใดบัด
เอาซื้อเท่าไรโทรศัพท์เก่าเอื้อยเอามาจากกรุงเทพของเอื้อยนะมันก็มียี่ห้อแหละของผู้สาวก็ใช้
อ๋อ มันใช้บ่ได้แล้วขายต่อให้เวียด
อันบ่แม่นว่าใช้บ่ได้
อืม
เล่นเกมนะมันบ่มีสัญญาณแล้วก็ทุบทิ่มทุบทิ่มแล้วก็เอาไปแปลงให้เบิด1,000มาเล่นได้ 3มื้อเอาไปขายให้เวียด 300,000แล้วก็อยากได้ไหมบัดนี้อยาก
อืม โอ้
ต้องติด Wi-Fi ให้เพิ่นเด้อเอ้ย
ได้ไหม มันดึงมาบ่ได้
ฉัน มันไกลลักแม่นบ่
เออ
อืม
ผู้มันอยู่ตะวัดผู้คันมันมาฮอดข้อยแฮ่งติด
อ่า มันไกลลักนี่ก็พวกติดไฟฟ้านี่ก็ยอมกันแหละ
คันมันใกล้น่ะบ่ได้ยากได้หลายคนอยู่ได้จากติดเขาว่าดึงมาแม่ว่ะ
อืม
แม่นอยู่แม่นอยู่
ข้อยว่าดึงมาได้คันเขามาให้เขาหันฮอดตะวัดเพราะว่าเฮือนมันยังบ่จิจิหั้นนะเ
อืม
มันยังห่าง
ฮือนมันยังไกลกันมันยังห่าง
สายมันเด้มันต้องสายมันห่างมันก็บ่ได้
แม่น
ห่างกับเสาเนาะเสาไฟ
ถ้าเขาดึงมาเกินว่าข้อยสิเข้า
อืม
อืม
แม่นละแม่นละเนาะ
มันอยากได้ไหมเดี๋ยวนี้ค่ะเอาโทรศัพท์ข้อยไปกลางคืนข้อยบ่ได้เล่นข้อยมาแล้วก็
อืม
นอน เมื่อยเด้จ้ะ
ลิ้นไปลิ้นมาทุบของแม่ถิ่มอยู่แฮงเนาะ
โอ้ย มันหายอยู่มันบ่มีสัญญาณหลักเก่าเพราะว่าจะไป
เนาะ
อืม
เปลี่ยนหลักหาอยู่ ว่าวันจันทร์มื้อนี้ก็วันจันทร์เลยเนี่ยยังบ่ได้เปลี่ยน <laughs> จักวันจันทร์ได้แล้ว
สงสัย สงสัยวันจันทร์สิมาพุ่น
อ้าวจันทร์มีทุกจันทร์เด้จ้ะ
ลายจันทร์เนาะ มีลายจันทร์ที่หนึ่งมีลายจันทร์เนาะ
แม่นกว่า
แม่น
ป้าหน่อไม้นี่ก็คือว่าหลายเนาะ
อืม
ไม่
อืม
บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้นะ
เอาว่าสิซักเครื่องให้ลูกอีกเครื่องน่ะบ่ได้แม่นเครื่องเปื้อนใดเครื่องทิ่มๆๆๆใส่กระตาแล้วยามมันเป็นขี้ฝุ่นขี้ดินเท่านั้นก็
เครื่องเลย
โอ้ยเชะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะมากะ
ซักแล้วก็พาดไว้
อืม
หมอมักซักได้ซะบัดนี้ค่ะก็
ซักไว้เนาะ
แค่จะดุเนาะ
ซัก เห็นเครื่องน่ะบ่ได้ซักแล้วก็สิแยกเครื่องให้ลูกบัดนี้
อืม
ก็สิกะกวดเรือนกวดชาน
อืม
อยากเอาไว้อยู่เฮือนเฮาเด้เนาะ
ถ้วยชามลำให้ ฮะ
เดี๋ยวอยากเอาไว้อยู่เฮือนเฮาเด้สบายแท้บ่เห็นเครื่องบ่ได้ซักอีกนะ
บ่ได้ซักได้ขนาดของบักใหญ่เขายังซักให้ลูกนะ
บ่อืม
เออ
เห็นบ่ได้
เนาะ
ของลูกเนาะเฮ็ดได้ซะเนาะ
อยากไปเล่นไปหัวก็อย่ามันค่อยเก็บมาซักลูกก็ว่าอย่าไปซักแม่ว่าสิซักเองอยู่บ่ได้กันเห็นเครื่องนะอันได้ซะ
โดย
กลางคืนเบิ่งในขนาดว่าข่อยมาแต่ เกี่ยวข้าวซอยเอื้อยแล้วแล้วก็ข่อยกับอันคนข้าวคนน้ำแล้วแล้วก็ลูกข่อยก็ไปหับเอามาข่อยก็ซักจนตากทั่วเบิดนะข่อยมากินแล้วก็ฮุบมากะชามหนึ่งซัก
อืม แต่มีแม่ดุเนาะ
เครื่องบ่ได้เปื้อน ตามกรรมตามเวรข่อยนะ
<laughs> แต่แม่ดุ
ของเฮาบัดมือมันปวดเนาะนะคันมือเราบ่ปวดแล้วก็แปะไว้อยู่ในหั้น
โดย
สรุป
อ้าวสรุปเอาแน่ได้บัดนี้ค่ะ
ถือว่า
มาถ่ายแล้วให้ได้คู่ได้คิงเด้อก็บ่ได้คู่ได้คิงอย่าแม่
บ่ถ่ายได้ไหมเนาะ
อย่าถ่ายแม่
เอา FC เฮาผู้ที่ฮักคู่นะ
ถ่ายพอดีเบิดแบต
ผู้ที่ บ่อยากเสียเวลาเนาะเบิ่งใจกันหลายวันหลายเดือนนะ แนะนำเอื้อยละน้อยนะคนคือเพิ่นพร้อมอยู่แล้วนี่
แม่น
ถ้าผู้ใดจริงใจพอมาเลยทุกคนเลย เอื้อยละน้อยเพิ่นพร้อมเปิดรับ
แต่แล้วเพิ่นมักผู้หั่งผู้มีผู้มีเงิน
อืม
เฟซ LINE ก็มีครบเบิดแล้วว่าเอื้อย
มีคำก็มี แม่นมีเฟซ LINE ก็มี
มีครบเบิดเนาะ
เสร็จแล้วเนาะการว่าเลือกถ้ามักผู้บ่มีหรือว่าผู้รวยผู้งามก็เขาเพิ่นบ่เอาเฮาได้ซะ
แต่ว่า ผู้ใดทักมาก็ตอบช้าแหน่ได้เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวเปลี่ยนกันเล่นกับลูก
อืมๆง่ายกับลูกเนาะ
ช่วงได้สาวอันว่างคุยแบบโทรหากันได้นี่
คันว่า โกอย่าเว้าว่าว่างคุยเถอะมื้อนั้นมันปะโทรศัพท์จังได้เล่น
ช่วง
ถ้าลูกปะแม่นบ่
ก็ลูกปะโทรศัพท์แม่นได้เล่นมันลับแล้วก็ไปงมหาเอาแล้วบาดนี้ค่ะ
อื ม
ป้ากูสิรับก็ยันว่าเดึกซ้ำบ่จัก
จังได้เล่นได้ เอาค่อยๆรับก่อนแต่ละมื้อนะ
วัยรุ่นเนาะ
เออ
เว้านำวัยรุ่นเนาะ
ซาลิ้นเกมนี่คันบ่หมดแบตนี่บ่ยา
ลูกชาย โอ้ บางเทื่อจน
งานเล่นเกมนี่
ดึกเที่ยงคืนยังไปเติมเงินคิดเอาอะ
อื
ถ้ามันหมดนะ
อืม
ม
อ๋อเออสาเหตุที่ว่าแชตหาเพิ่นบ่ตอบนะก็คือลูกชายเพิ่น
ลูกข่อย แชตหาบ่ตอบมาลูกชายข่อยได้เล่นค่ะ
อืม เป็นอยาก
อืม
คันข่อยเห็นนี่ข่อยสิตอบโลด
กันยากเนาะ
คันข่อยจับโทรศัพท์นะคันข่อยบ่จับให้หาก็หมดมื้อเท่านั้นแหละบ่ได้ตอบนะลูกข่อยอยู่นำลูกข่อย
อืม
จะมีคนละเครื่องใครอยู่เนาะ
อันนี้ข่อยไปตลาดนำข่อยไปตลาดเมื่อกี้นี่
อืม
มันจังว่าเอารถจักรไปนะเอารถจักรไปเองมันฮะ
อืม
เออชวนข้อยชวนข้อย
อืม
ลูกข่อยนั้น
โอ
บักน้อยนะดอกบ่แม่นบัก
้
ผู้น้อยบ่
ใหญ่
จักคนอยู่กับลูกตอนนี้ลูกนะ
เอาสองคนผู้ชายนะ
อยู่นำกันตอนนี้เลย
แม่นผู้ใหญ่ก็มาแต่ไทยแล้วเด้
อืม
ไปเฮ็ดงานได้
อืม
3-4 เดือนแล้วก็
ซื้อแว่นเจ้านั้นมา
ก็อยากเปลี่ยนงานใหม่ก็เลยมาซะเออว่ะมาก็มา
อ๋อ
ได้ไหม
ผม
อืม
ออติ
แต่คือเอ้ยสมมุติว่าลงไทยนี่ก็ไปเฮ็ดงานบ่อนเก่าบ่
โอ้
ได้เงินเหีย
บ่
ยไก่บ่บ่นะ
เปลี่ยนใหม่อีกบ่
แม่นสิเข้าอันนั้นแหละว่ะ
จกติบ่นะนั่ง
ข้อยว่าสิเข้าศูนย์
จกติไก่นะ
เออ
ศูนย์หยัง
เอาศูนย์อันเอาศูนย์หางานนี่แหละ
อ๋อเป็นศูนย์แบบ
แบบเราสามารถเลือกได้เด้
ตะกี้ไว้สูง
มีนายหน้านะบ่
แม่นแต่มาเสีย 1,000 2,000แบบนี้เราสิไปเลี้ยงผู้เฒ่าบ่เราสิไปเลี้ยงเด็กน้อยบ่เฮ็ดงานบ้านบ่แบบนี้นะ
อ๋อ เพิ่นว่ามีนายหน้าหาให้แต่เราก็เสียค่านายหน้าเนาะ
ร้านอาหารบ่แบบนี้นะ แม่น
เสียค่านายหน้านี่เสียครั้งแรกบ่หรือว่าเสียทุกเดือน
บ่เสียครั้งแรกแล้วจบ
ครั้งแรกแล้วจบเนาะค่าเพิ่นหางานให้แม่นบ่
แม่น ไปเพิ่นหางานให้เพิ่นไปสัมภาษณ์ลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยแล้วก็
อืม
คันนายจ้างโทรมาสัมภาษณ์ว่าเออจะเป็นหยังแหน่หั้นนะ
อืม
คือจะเป็นทุกอย่างแบบนี้หั้นนะเป็นทุกอย่างแต่แต่ละบ้านมันบ่เหมือนกันแต่ว่าบัดนี้เราก็ว่าเออเว้านัวหัวม่วนหรือว่าถูกหูกันแบบไปเราก็ไปบัดนี้
อื มๆ
อืม
คันว่ามันบ่เป็นตาเรื่องเราก็อยู่แค่เดือนเดียวได้เงินแล้วเราก็หนี
อืม อืมๆ
ไปหางานใหม่อีกก็มาเสียใหม่อีกได้
อืม โดยๆเขาเอิ้นว่า
เพราะว่าเขาหาให้แค่งานเดียว
งานละพัน
แม่น
แม่นบ่นี่จ้ะเนาะถ้าเพิ่นจำนวน
โอ้ย
มันแล้วแต่ศูนย์ใด
ก็ได้ นั่นแหละเพิ่นจำนวนหั้นนะ
บางศูนย์ก็2,000
บางทีแบบ
บางศูนย์ก็1,500
สมมุติว่างานนี้1,000เราเฮ็ดบ่ได้ไปงานหน้าอีก1,000เนาะว่าเพิ่นว่าหั้นนะ
แม่น จ่ายทุกงานหั้นนะเว้าง่ายๆ
อืม
อ๋อแต่ว่าเรื่องหาได้แต่ว่าเฮ็ดได้นี่ขึ้นอยู่กับเราเองเนาะ
แม่น
อืม
บางเทื่อมันถูกเฒ่าแก่มันเรื่องมากจู้จี้จุกจิกนะเราก็อยู่บ่ได้ ถ้าว่าบ่ถือสาเอออยู่จนรู้นิสัยใจคอเพิ่นก็แล้วไปอันแบบนั้น
อืม อืม
ถ้าว่าเราได้อยู่หม้องใดบ่ได้เคยออกจักเทื่อใดรู้จนรู้นิสัยเพิ่นเราอยู่นะ
อืม
ทนอยู่นะทุกข์ก็อย่าใช้ใช้ลงไปบางเทื่อเมื่อยเราก็นั่งหายใจอยู่ นั่งหายใจปึ๊บจับโทรศัพท์มาเออไม่ได้จ้างมาเล่นโทรศัพท์นะจ้างมาทำงานนะปล่อยให้หนูหายใจแหน่ก็บอกแบบนี้หนูหาก็ทำงานเสร็จได้ข้อยเว้าแล้วได้ข้อยเถียงได้นิสัยข้อยบ่ได้ดีได้
อืม อืม อืม
คือแบบว่าเราเฮ็ดงานอยู่นั่งเปาะนะยังบ่ได้หายใจถิ่มซ้ำเพิ่นก็ว่าเออไม่ได้จ้างมาเล่นโทรศัพท์นะจ้างมาทำงานนะแบบนี้นะเราก็บอกว่าถ้ามีใครอยู่ได้กับคุณเอาเลยค่ะ
อื ม
คือหนูทำทุกอย่างแล้วก็ขอให้หนูนั่งหายใจถิ่มแหน่อย่างขี้ร้ายก็10
อืม
นาทีก็ยังดีนะ
โดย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 
เห็น
บางคนมันก็อันนั้นใด บาง
แม่นๆๆๆ
อืม
บางคนก็พูดกันบางคนก็ใจจิใจดำเนาะ
อ้าว
เกินว่าบางทีก็ใช้
อืมบางคนก็ใจดีอืม
อำนาจแบบว่าตัวเองเป็นนายเนาะ
อืม อืม
เป็นนายจ่ายเงินเดือนแล้วก็ใช้
คือเราไปเต็มอิดเต็มอ่อเดือนหนึ่ง8-9 พันนั่นโอ๊ย ฮอดบ่ายโมงหนึ่งลงมาแล้วนอนเออเฮ็ดเวียกแล้วเฮ็ดงานแล้วแล้วนอนนอนแล้วก็4-5 โมงเพิ่นอยากกินของว่างแล้วก็เอาย่อของว่างขึ้นไปให้เพิ่นแล้วก็พาเพิ่นไปเที่ยวไปเลาะเท่านั้น
อืม นี่ก็ถือบ่ดี
ถูกบ่อนดีอืม
ถึกบอลบ่ดีก็นั่งหายใจทีนิดหนึ่งก็
ก็คือว่าเนาะเรื่อง
โอ้
เว้าเนาะ
การหางานนี่ก็วัดดวงเอาเนาะว่าสิถูก
บ่ได้ แม่น
บ่ดีหรือบ่ดีเราก็บ่รู้อยู่แล้วเนาะ
ตั้งแต่ไปไทยนี่เจ้าก็เบิ่งนะ7-8 ปีเราเปลี่ยนแค่สองงานนะ
อืม
เฮามาแล้วเฮามาแล้วเฮาไปอีกงานที่สองนี่เฮาอยู่ได้เกือบฮอดปีพอดียังอีก1 เดือนเขาจะสิขึ้นเงินเดือนให้เฮาว่าบ่ได้ว่ามาเฮ็ดบัตรให้ลูกก่อนลูกอยากไปไทยว่ะ
อืม
อืม
อืมบัดนี้บัตรให้ลูกแล้วก็เอาลูกไปแล้วผัด ຢ້ານລູກຢູ່ບໍ່ໄດ້ກໍຢູ່ກັບລູກຊະກ່ອນ ໃຫ້ລູກເຮັດງານ ໃຫ້ລູກໄດ້ງານ ແບບວ່າລູກໝັ້ນຄົງຊະກ່ອນ ຈັ່ງຊິໄປຫາງານອື່ນຫັ້ນນະ.
อืม
ບັດນີ້ລູກຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວກໍພາລູກມາ ກໍບໍ່ ໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳດອກ ພໍໄດ້ແຕ່ຄ່າລົດຄ່າລາງ ແ
อืม
ลูกสาวได้สะเอละหน่อย
ต่ก็พามา เอาลูกสาวเฮ็ดงานอยู่บ่อนเก่าได้
อืมยังอยู่บนเก่าเพิ่นอยู่
บ่อนอันนายเก่าข่อยหั้นแหล้ว แต่ว่าอยู่กับลูกสาวเพิ่น
อืม
อืม แพ้ถึกบ่ดีเนาะก็อยู่ได้ดน
แบบว่า อยู่บ่อนนั่นดีก็เลยว่า เอออย่าย้ายลูกเอ้ยอย่าไป
อืม
เพิ่นก็ดีอยู่เพิ่นก็ฮักเจ้าคือลูกคือเต้าอยู่ เอาไปตั้งแต่อายุ13ปีเดี๋ยวนี้ 18แล้ว
งานบ้านคือกันบ่
อืม
แม่น18ปีแล้วเดี๋ยวนี้ลูกสาวข้อยนะ
ใหญ่เป็นสาวเลยเนาะมีคู่มีคิงแต่บ่ลูกสาวอ่ะ
เออเป็นสาวแล้วได้ ยังนะ
แม่ต้องหาก่อนก่อนลูกเด้อ
แม่กับลูกไผสิมีก่อนกันบัดนี้เนาะ
แม่ จังว่า
<laughs>
ลูกสาวน่ะจังว่าอันคันถ่ายออกก็จังว่ามีผู้มักบ่จัก
เนาะลองเบิ่งบ่ได้ลอง
เนาะ
18 ปีนี่ยังบ่ได้เคยถ่ายจักเทื่อ
เบิ่ง บ่เพิ่นมาบ้านอยู่บ่ซะ
ลูกสาวนะ มาบ้านตั้งแต่ปีกายเนี่ยมาเฮ็ดบัตรแล้วก็เมื่อเพิ่นว่าสงกรานต์เพิ่นสิมา
อืม สงกรานต์บ่
อืมสงกรานต์
สงกรานต์ข่อยสิมาเด้ข่อยเลี้ยงปลาไปถ่ายเด้อ
จองเด้อ จองไว้ก่อน สิมาถ่ายคลิปเพิ่น
บ่ได้จองให้มันนั่นจักแล้วเอาแล้วแต่บ่ได้ห่วงได้ห้าม ข่อยบ่ห้าม
<laughs> ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพิ่นเนาะ
เห็นบ่ไผทักหาข่อยอยากถ่ายคลิปเอื้อละน้อย คือหลายคนอยู่ทักหาข่อยจิตน้องก็ให้แต่เบาเล่าบ่ถ่ายโอ้ยมาโลดเฮาว่าเฮาบ่ได้ขี้ถี่ขี้ตัง
อืม
อืม
โดย
ใครอยากมาสัมภาษณ์ก็มา อันที่ทักหาเฮาแล้วเฮาบ่ตอบคือเฮาบ่ได้เล่นโทรศัพท์อันนะ
อืม
หาก็อ่านมื้อเช้านี่ได้เฮ้อว่าเฮาว่าสาวละน้อยก็เบาสิลัดทักมาได้ สาว มีสาวบุญเปียงอีกทักมา
บ่
อื
โอ้ยข่อยว่า
ม
โทรศัพท์ลูกข่อยเข้าไปอ่านเบิ่งนะเฟซข่อยอยู่แต่ว่ามันบ่ให้เล่น
ลูกลิ้นเด้
อืม
ลูกยึดไว้เนาะช่วงนี้
เพิ่นบ่มีโทรศัพท์ข่อยก็เลยให้เพิ่น
คันทางเอื้อยลงเลยสะปะไว้ให้เพิ่นบ่โทรศัพท์นี่
เอาไปนำแล้วก็งดแล้วบ่ได้เล่นแล้วบัดนี้ค่ะ
อื ม
แม่ต้องเดินทางเนาะต้องใช้โทรศัพท์ติดต่อมา
แม่
เนาะสื่อสาร
อืม
โดย
ก็เวลาเราเดิน
เด้เนาะ
สื่อสารกัน
ทางเราสิไปหาศูนย์ในบ่อนนั้นบ่อนนี้หั้นเด้เราบ่มีโทรศัพท์ก็ส่ำงมเข็มหาในมหาสมุทรนะ
อ่านั่นแหละ
<laughs> แม่นความ
เฮ็ดเรื่อยๆเรื่อยๆจักสิไปทางใดแล้วเนาะติดต่อไผก็บ่ได้
คันเรามีโทรศัพท์ผัดเราตกงานยังว่าโทรหาหมู่หาคู่หาญาติพี่น้องหั้นนะ
แม่นๆๆ
อย่างน้อยหั้นนะ
โดยโดยโดย
อืม
แม่นละแม่น
แม่นความเนาะ
แม่นอยู่ถามแต่ปากกะเนาะแบบว่าเออไปทางโน้นไปทางใดทางใดทางใดถามปากอยู่เจ้าบ่มีโทรศัพท์เจ้าก็ไปบ่ถูกคือเก่า
แม่น
เพราะต้องโทรหาญาติเด้ว่าเอออยู่หม้องใดหม้องใดเนาะสิลงไปหาแบบเนี้ยนะสิไปอยู่นำแบบเนี้ย
อืม
ไปไทยก็จะเว้าได้ถูกบ้านเช่าเข้าซื้อได้
เอาไปเป็นลูกน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
เป็นลูกน้องเพิ่น
เราบ่ได้ไปเที่ยวเด้เนาะ
อา
แม่นเพิ่นใจดีเพิ่นก็จ่ายเงินไว
เราไปไทยก็ไป หางานไปหาเงินไปเป็นลูกน้องเพิ่น
แม่น
คันบ่เฮ็ดงานมันก็บ่ได้เงินเพิ่นอีก
กลับมาส่งลูกชายก็สิไปอีกแล้วบัดนี้
อืม
ลูกชายอยู่ได้งานเพิ่นแล้วจั่งได้ไปลูกชาย มีอยู่บ่งานติดต่อให้แหน่เด้อผู้ชาย
งานผู้ชายบ่
งาน ได้
ถ้ามีเฒ่าแก่เนาะถ้าเพิ่นอยากได้ก็สิติดต่อให้แนะนำให้เบิ่ง
โรงจักรโรงงานก็ได้ งามแหละ จับมาแหน่ใหญ่แล้ว18 ปีแล้ว ใช่
อืม
คือว่าเปิดไฟไว้
โดยใช้โทรศัพท์
มันมืดนะ
โอ้ยมันมืด
เพราะว่าของเรามันเป็นยี่ห้อแบบว่าทันสมัยเราเปิดคลิปต้องแบบเปิดแสง
ใช่เด้ เออ
อัตโนมัติ
ต้องเปิดไฟนำ
เลย
อัตโนมัติ
เพื่อให้สาวโสดเชื่อม มีแบบว่าเห็นคมชัดนะ
มีความเชื่อมั่นในตัวเอง <laughs> มีความในเชื่อมั่นในตัวเองว่าเออแนวใดก็เบิ่งในโทรศัพท์3หน่วยช่องอยู่ถ่ายเอาผู้เดียวนี่
เนาะ เนาะ
ถือว่างามที่สุดเลยนะ
โอ้แบบดาราโห
โดย
เห็นว่านักข่าวเราสัมภาษณ์ดารานักข่าวเห็นบ่
นั่นแหละ
ต้องใช้ไมค์ต้องใช้กล้อง
ซำดาราผู้หนึ่งอีก โอ้ไปประกวดนางงามเนี่ยก็ได้เป็นที่หนึ่งแล้วของผู้เดียวเด้
นี่แหละ โดย
โดยโดยโดยอ่ะ
อ่ะก็ถือว่าเนาะยังโสดก็ยังเปิดใจอยู่เนาะ
จ้า
ก็สิแนะนำให้ติดต่อหนุ่มๆเพิ่นละให้เบิ่งก็มาคุยกันลองเบิ่งเนาะ
ยังเปิดใจอยู่ แม่น
มาศึกษากันเบิ่ง ผู้ใดพร้อมที่จะมีครอบครัวทางเอื้อละน้อยนี่ก็พร้อมเสมอทุกคนเลย
เนาะ โดยแม่น
อยากเบิ่งรูปส่งรูปไปให้ไปจักเบิ่งอย่างอื่นเด้อ
ถ้าอยากเบิ่งก็แล้วเนาะถ้าเบิ่งตอนเป็นผัวเป็นเมียเนาะ
เออ เออ
มาเป็นผัวเป็นเมียก่อนจังเบิ่งเบิ่งหยังก็ได้
อันนั้นแหละ
แม่นความ
เพราะว่าขอดูรูปหน่อยว่ะส่งไปแล้วเพราะว่าไม่ใช่รูปนี้ว่ะห้วยรูปมันได้อีกคือว่าส่วนได้ก็ใหญ่เบิดว่ะ
อยากเห็นอยากเบิ่งเนาะมาแต่งมาขอเป็นผัวเป็นเมียซ้ำสิเบิ่งบัดนี้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วบัดนี้
นั่นแหละ เบิ่งสิเปิดเบิ่งแบบใดเนาะเออ
เนาะ
ตีลังกาเบิ่งก็ได้เนาะ
เออ ตีตาเบิ่งหรือไต่ไพ่เบิ่งเนาะ มีจัก3ดอกนี่
โดย
ห่อหัวบ่
เดี๋ยวโอเค
บ่คักเอ้ยเฮาว่าต้องใส่อันไผโคมมาใส่หัวเลย
ใส่มันก็ มันบ่หุ่งพ่อบ่นะ ส่งรูปไปให้เบิ่งเพิ่นว่าอันไม่ใช่รูปนี่ว่ะโยว่าบ่ใช่รูปได้ก็นั่งถ่ายใน YouTube ก็บ่เห็นบ่คลิปน่ะตาน่ะบ่ว่าขี่ลับตาไว้ตอนเบิ่งอ่ะ
เนาะทุกคน
ห่วย ก็ว่าข่อยเว้าบ่อนมันจบไปได้คือว่าส่วนแต่กูก็ใหญ่เบิดว่ะ หรือว่าใหญ่ยังบ่พอบ่
เจนพ่อเนาะหนุ่มๆเออ
เออ บ่ชัดเจนพอบ่วะ
โอเค
เจอคนจริง
นั่ง โตดโปดอยู่ก็ยังว่าบ่ใช่รูปนี่ว่าโยมสิเอารูปได้วะ
เนาะ งงแน่เนาะ
โอเคโอเคเนาะกระทั่ง
โด ย
โดย
ชุดเจ้ากับสิทานยังเพิ่นเบิดแล้วบ่
แค่บ่มีเนาะ
โดยก็มี
มีแต่ว่า
มีแต่สิอำลาแพ้กลับก่อนแล้วบาดนะ
คลิปนี้ก็หัวตั้งแต่ต้นจนจบเนาะคลิปนี้ก็สนุกสนาน
แม่น
มันมีดอก
เฮฮาทุกคนเลย
เจอคนจริงเนาะ
โดยโดยโดยอ่ะ
เดี๋ยวอาจจะได้ขอตัวก่อนเด้อนี่เด้อโดยสบายด
โดยสบายด
สบายดี
ี
ี